สวัสดีครับ วันนี้ ได้หมูครับ <laughs> หมูแช่เย็น หมูเป็นตัวครับ ว่าจะเอามาย่างครับ นี่ครับ ส่งงานอยู่โรงเรียนขัตติยวงศา ทำ กระจกอลูมิเนียม วันนี้ส่งงานครับ นี่ครับหน้างาน เสร็จแล้วครับทำทำอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ อยู่โรงเรียนครับโรงเรียน หน้างานครับ ตัวอลูมิเนียม อลูมิเนียมสีขาว กระจกสีชา สีดำครับ กระจกดำ ห้อง บี ทู บี number one ของโรงเรียนขัตติยวงศา เสร็จแล้วครับวันนี้ส่งงาน เลย วันนี้จะเลี้ยงทีมงานหน่อยหนึ่ง <laughs> คิดอยากกินหมูครับ ย่างหมูครับ นี่ครับ <laughs> ส่งงานครับ นี่ได้หมูมา หมูแช่เย็นครับ หมูแข็งครับ หาหมูสดไม่ได้ นี่ครับทีมงาน กำลัง ชำแหละ <laughs> วันนี้เต็มที่ครับ
มันไฟแสงสีพอดี
ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับ บรรยากาศชำแหละหมูแล้วก็ย่างหมูครับนะ มากินด้วยกันครับผม
เครียดให้เมียเดี๋ยวจะฟันแห้ง
อืมบอกเลย
โอ้ย เอ้า บ่แม่นฝีมือนี่ขี้มือล้วนๆ
หมดกันแล้วมั้ง
ฝีมือบ่มีหรอกมีแต่ขี้มือนั่นแหล้ว
ครับชำแหละแล้ว เตรียมตัวย่างครับปรุงเครื่องครับ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ข่าตะไคร้ กระเทียม คลุกครับ พริกไทยนี่ครับ ย่างแล้วครับ สดๆครับ น่ากินมากครับ มาครับมาครับ วันนี้ย่างหมูครับย่างหมูสดฉลอง ส่งงานครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่างบอย เที่ยวสร้างกิน คลิปนี้ สวัสดีครับ
ข้าว
ข้าว